มีใครบ้างครับที่อยากจะเอาความรู้นะครับประสบการณ์เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เรามีความมั่นใจนะครับมาแชร์ให้กับผู้คนแล้วเปลี่ยนตรงนี้ครับไปเป็นธุรกิจได้ด้วยครับซึ่งผมกำลังพูดถึงเรื่องของธุรกิจคอร์สออนไลน์นะครับหรือว่า information business นั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่าทุกคนถ้าหากใครนะครับไม่ได้ฟังไลฟ์นี้คุณกำลังพลาดมากๆเลยนะครับอย่างแรกเลยนะทุกคนตอนที่ผมเริ่มต้นทำอะครับผมก็มีจุดตั้งต้นเนาะในเรื่องของความตั้งใจว่าอยากจะมาสอนคนครับให้คนทำการตลาดออนไลน์เป็นตอนนั้นน่ะมาด้วย passion ที่สูงมากๆอยากจะมาให้ความรู้กับทุกคนเอาประสบการณ์การทำงานและการจบเรื่องของการตลาดโดยตรงเนี่ยเอามาแชร์เต็มที่มากเลยบน TikTok ครับทุกคนแต่พอทำไปครับผลตอบรับมันเริ่มดีทุกคนมีผู้ติดตามนะครับใน TikTok นะ 40,000 กว่าผู้ติดตามภายในระยะเวลาเพียงแค่2เดือนเท่านั้นครับแล้วหลังจากนั้นผมเริ่มเห็นโอกาสครับมีคนเข้ามาถามผมเยอะมากเลยว่ามีคอร์สออนไลน์เปิดสอนไหมรับสอน private ไหมนะครับผมก็เลยเริ่มต้นที่จะเข้าสู่วงการคอร์สออนไลน์นั่นเองครับตอนแรกทุกคนก็ไม่รู้หรอกว่าทำยังไงนะครับก็ไปทำมานะพอทำมาแล้วเราก็ขายครับซึ่งไปดูจากราคาตลาดครับทุกคนตอนนั้นนะคนเขาทำคอร์สออนไลน์คอร์ส TikTok นะราคาตลาดนะอยู่ที่ประมาณแบบ490 บาท590 บาททุกคนเข้าใจว่าคือมันราคาถูกมากคราวนี้นะครับพอผมทำคอร์สออนไลน์ออกมาผมคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะลองขายที่ราคา990 ทุกคนทายสิว่าขายได้กี่คนขายได้น้อยมากครับขายได้ประมาณแบบไม่ถึง10คนเลยนะครับน้อยมากๆจึงทำให้ตอนนั้นรู้สึกว่า fail มากแต่ ปิ๊งไอเดียขึ้นมาอ๋อราคาเราอาจจะสูง <laughs> ราคาเราอาจจะสูงงั้นลดราคาหน่อยตลาดขายที่590งั้นเราขายที่790ไปเลย 790 <laughs> ไปเลยพอประกาศออกมาว่าลดราคา790ก็ยังไม่มีคนลงเรียนอยู่ดีครับคนลงเรียนน้อยเหมือนเดิมครับผมก็เลยตกผลึกว่าเรามาผิดทางและหรือว่าเราจะเลิกดีหรือเราจะไปต่อซึ่งผมตัดสินใจที่จะไปต่อครับและไปศึกษาเพิ่มในเรื่องของการทำคอร์สออนไลน์สรุปแล้วครับผมได้เรียนและเอาความรู้ตรงนั้นนะครับมา apply เนาะตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาครับผมเปิดคอร์สออนไลน์ออกมามีนักเรียนเข้ามาเรียนกับผมนะครับเป็นหลักร้อยแล้วก็มี private coaching มี mentor นะครับไอ้ตรงเนี้ยครับทุกคน มันเกิดจากการที่เราเอาความรู้ประสบการณ์มาตกผลึกครับแต่ผมต้องบอกก่อนว่าในส่วนของคอร์สออนไลน์ที่ผมไปเรียนเนี่ยนะมันเอามาใช้ได้บางส่วนแต่ หลักๆเลยครับการที่เราจะเปิดคอร์สออนไลน์แล้วมีคนเรียนกับเราคือมันเกิดจากการที่เราทำการตลาดเป็นครับแต่คอร์สออนไลน์ที่ผมไปเรียนมาเขาสอนบน Facebook ทุกคนเขาสอนให้คนใช้ Facebook ในการทำการตลาดครับ ซึ่งมันมีความต่างกับ TikTok มากๆนะครับในฐานะที่ผมเริ่มต้นจาก TikTok ผมอยากจะต่อยอดครับบน TikTok ผมก็เลยเริ่มต้นเก็บประสบการณ์ครับตกผลึกว่าสุดท้ายแล้วบน TikTok เนี่ยมันจะต้องทำยังไงจนกลายเป็นสูตรลับที่ผมจะสอนลงไปในคอร์สนี้ครับคอร์สออนไลน์คอร์สใหม่เนาะที่เป็นคอร์สที่เชื่อว่าจะตอบโจทย์ทุกๆคนมากๆนะครับคือคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า สอนสร้างคอร์สออนไลน์เงินล้านจากการเป็นครูบน TikTok ครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยนะจะช่วยคุณครับให้คุณคิดว่าคุณสามารถทำคอร์สออนไลน์อะไรออกมาได้บ้าง ผมบอกเลยนะว่าคอร์สออนไลน์นะครับไม่ใช่แค่หนึ่งแต่คุณสามารถทำได้เป็นอาณาจักรครับ คุณต้องต่อยอดเป็นและคุณจะต้องได้ไอเดียจากคอร์สนี้กลับไปนะครับ2นะครับสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้คือ ถ้าหากคุณทำการตลาดไม่เป็นแน่นอนว่าไม่มีคนมาลงเรียน ถ้าคุณอยากจะแจ้งเกิดเป็นครูบน TikTok แบบที่ผมเดินมาแล้ว ผมเจอมาแล้วว่ามันทำยังไงมาบ้าง ผมจะเอาสูตรทุกอย่างที่ผมทำเอง เอามาสอนคุณในคอร์สนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอ การทำไลฟ์สด แบบไหนที่คนชอบ แบบไหนที่ใช่ แบบไหนที่เข้าถึงคน โอเคไหมครับ และ 3 ครับทุกคน เมื่อคุณทำคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็ต้องมีคอร์สออนไลน์ หลายๆ คนติดอยู่ตรงจุดนี้ครับว่าแล้วฉันจะผลิตคอร์สออนไลน์ยังไง บอกเลยว่าง่ายมาก มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำคอร์สออนไลน์ได้ แล้วผมจะสอนคุณแบบ basic ไปจนถึงขั้นที่ผมทำเองครับ ใครอยากทำแบบผมมีคอร์สออนไลน์นะครับ แล้วก็สามารถไลฟ์เขียนจอแบบนี้ได้นะครับ ผมจะบอกคุณทั้งหมดว่ามันเป็นยังไงลงไปในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้เลย ผมการันตีว่าใครที่จบจากคอร์สนี้ไปนะครับ คุณจะต้องมีคอร์สออนไลน์กลับติดมือไป เพื่อนำไปโปรโมทและสร้างรายได้เพื่อนะครับฝ่าวิกฤตเงินเฟ้อกันครับทุกคน ถ้าใครนะครับมีใจที่อยากจะออกมาให้ใจที่อยากจะออกมาให้ประโยชน์แก่ผู้คนครับ อยากจะมาสอนคนให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น เราน่าจะคุยกันรู้เรื่อง เพราะสารตั้งต้นของเราเหมือนกันครับทุกคน แล้วหวังว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยนะมีสารตั้งต้นที่เหมือนกันอยากจะมาช่วยคนครับ เรามาสร้างธุรกิจตรงนี้นะครับไปพร้อมๆกันครับทุกคน ใครสนใจนะครับ ราคาเต็มของคอร์สนี้นะครับอยู่ที่ 15,990 นะครับ วันนี้นะครับราคาพิเศษ 5 คนแรกเท่านั้นนะครับอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนกับการที่คุณซื้อเครื่องมือผลิตเงินครับ ถ้าใครมีความสนใจก็ทักไลน์แอดนะครับไปที่แอดครูคุณนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันนะครับ ซึ่งคอร์สนี้นะครับจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ แล้วก็จะเริ่มเรียนกันเดือนกรกฎาคมนะครับ ติดตามวันและเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ